ก็สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปดูวิธีการใช้บัตร Mpass ในการชำระค่าตั่วหนังกันนะครับ ในเครือ เมเจอร์นั่นเอง ก็ตอนนี้ก็ไปโรงหนังก่อนครับ <clears throat> ก็มาที่นี่กันนะครับ เซ็นทรัลพระราม 3นั่นเองนะ นี่ครับ แล้วก็มาที่ตู้ แล้วก็เลือกหนังที่เราต้องการ ผมก็เอา Aquaman นะครับ พากย์ไทยนะรอบ 11 โมงคลิกเข้าไป แล้วก็เลือกที่นั่งปกติเลยครับ เอากลางๆนะ นี่ ก็เรียบร้อยแล้วก็กด Mpass ชำระเงินนะครับ แล้วเราก็รูดบัตรตรงนี้ นี่ แล้วกด Submit นะครับผม คือค่าตั่วหนังเนี่ยรู้สึกว่าจะออกแค่ 200 นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โดยหนังที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันจะราคาประมาณ 220 นะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องจ่ายเพิ่ม 20 บาทนั่นเอง แต่ถ้ารอบไหนเนี่ยตัวหนังเรื่องนั้นต่ำกว่า 200 นะครับ เราก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับผม โดยจะดูได้เรื่องละรอบนะครับผม นี่ครับ จากนั้นเราก็เลือกวิธีชำระเงินได้เลยนะครับ ผมก็เลือกเป็น พร้อมเพย์นะครับ นี่ โอเค โอเค ก็ได้ตั๋วมาแล้ว ผมก็เลือกเป็นพร้อมเพย์แล้วก็สแกนจ่ายนะครับ 20 บาทนะ จากนั้นก็ไปดูหนังให้สนุกนะครับ